สองตัวท็อปแห่งทะเล ถ้าฉลามขาวต้องเจอกับจระเข้น้ำเค็ม ใครกันแน่ที่จะเป็นฝ่ายชนะ ทั้งคู่ต่างเป็นนักล่าระดับสุดยอด แต่ใต้น้ำลึก มีที่ว่างแค่ตัวเดียวเท่านั้น น้ำหนักตัว ฉลามขาวโตเต็มวัยหนักประมาณ หนึ่งจุดห้าสอง ตัน จระเข้ทะเลหนักราว หนึ่ง ตัน แค่เรื่องขนาดฉลามดูจะตัวใหญ่กว่าอยู่นิดหนึ่ง ความเร็วใต้น้ำ ฉลามพุ่งได้เร็วถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จระเข้ทะเลว่ายประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรื่องสปีดฉลามชนะขาดเลย คล่องตัวสุดๆ แรงกัด จระเข้ทะเลมีแรงกัดสูงถึง สามพันเจ็ดร้อย พี เอส ไอ ฉลามขาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ จุดนี้จระเข้เหนือกว่าแรงมาก กัดที่คือจบ วิธีล่าเหยื่อ ฉลามล่าด้วยความเร็วพุ่งใส่จากใต้น้ำอย่างแม่นยำ จระเข้เน้นการซุ่มโจมตีลากเหยื่อลงน้ำแบบเงียบๆ ต่างสไตล์แต่โหดพอกัน ถ้าสู้กันกลางทะเลฉลามอาจได้เปรียบเพราะว่องไวกว่า แต่ถ้าเป็นแถวแถวชายฝั่งน้ำตื้นๆ จระเข้ก็น่าจะมีสิทธิ์ชนะได้เหมือนกัน นักล่าทั้งสองตัวนี้ต่างก็สำคัญต่อธรรมชาติในแบบของตัวเอง แล้วเจอกัน ขอตัวไปซื้อเหนียวไก่ก่อนอาจุครู